ถ้าหากว่าคุณฉลาดเนี่ยนะ
อืม
คุณต้องเข้าใจนะว่า ไอ้กระแสเนี่ยนะหรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
อืม ครับ
เออ
นะแต่คุณก็ยังดื้อด้านกันนะนะหลายคนนะที่เขาตาสว่างเห็นอะไรต่างๆเลิกแล้วไม่ไปยุ่งกับพันธมิตรน่ะ
อืม อืม ฮะ
ก็อย่างพี่ประยุทธ์
ไม่
เออ
เนี่ยเห็นไหมพี่พี่ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ใช่ อ่าเพราะเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อืม
เออ
แต่พวกคุณไม่รู
แล้วแล้ว
้
แล้วก็ไอ้ศึกหน้ากากตอนนี้นะฮะ
เออ
มันมีผลกระทบมากนะตอนนี้
อืม
มีผลกระทบทำให้ชัยวัฒน์สินสุวงศ์เป็นไงพี่ หัวเราะอะไรกับเขาเอ๊ะวันนี้เรื่องเรื่องขำทั้งนั้นเลยเหรอ
ไม่ผมผมนั่งนั่งฟังที่คุณชัยวัฒน์พูดเนี่ยนะครับแกก็บอกว่า
อ่าชัยวัฒน์ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปถึงชัยวัฒน์นะ
ครับ
เมื่อวันก่อนเนี่ย
อ๋อ
ไอ้แคนลุงแคนแล้วนี่แหละ
อ๋อ
บอกว่าม็อบชัยวัฒน์เหมือนหมาข้างถนน
ไม่ใช่อะไรนะเขาบอกว่าเหมือนอะไรนะนอน
นอนเหมือนหมาข้างถนนก็นี่ไงแล้ววันนี้
ข้างถนน
ชัยวัฒน์ยอมรับเป็นหมาข้างถนนกูไม่อยากเป็นหมาก็ได้ว่าไงนะ ถอนตัวกลับบ้าน
กลับบ้าน ถอนตัว
นี่สาเหตุสาเหตุสาเหตุอะไรพี่
อืมอืม
ไม่มีในทุน บอจี้
ไม่ผมผมชอบคุณชัยวัฒน์นะคุณชัยวัฒน์พูดตรงๆดีอะนะเออคือสรุปแล้วที่ที่พี่ชัยวัฒน์มาคุณชัยวัฒน์มาเนี่ยนะฮะ
อ่า
บอจี้
คือมีนายทุนให้ตังค์ใช่ไหมครับ
คือคือ
ที่ไปเอาคนเข้ามาเนี่ย
อ่า
แล้วเวลาสามร้อยอย่างที่เขาว่านี่ก็เป็นความจริงสิ
ก็คือ
อ่าสามร้อยห้าร้อยแปดร้อยแล้วแต่ว่าชนชั้นไหนก็ว่ากันไป
ที่แจกจ่ายกันอยู่อะ เออ เออ
เออ
อืมแล้วที่สำคัญนะ
แล้วก็จะท้อกันอีก
และที่สำคัญนะไอ้ที่ที่ศึกศึกศึกหน้ากากนะฮะ
ครับ
มันมีหลายหลายชั้นนะพี่
อ่า
นะเต้
ฮะ
อืม
ชั้นสูงสุดเนี่ยก็คือเจไฮโซระดับของเจได
อืม
ระดับวรากร
อ๋อ พวกปรมาจารย์
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นะพวกปรมาจารย์อ้าวฟังก่อนสิเดี๋ยวจะระดับให้ดูก่อน
อ๋อ
นะระดับแรกคือชนะนะระดับสองคือระดับของไอ้ลุงแคนเนี่ยชั้นต่ำมานิดนึง
อ๋อ
เออ
แล้วก็มาแยกมานิดนึงต่ำมานิดนึงไฮโซไฮซอ
เออ เออเออ
เป็นพวกของไอ้ปูจิตรกร
ครับเออ
นะฮะไอ้นี่คือคอยคอยแทะกระดูกกิน
อ่า อ่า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 
นะแล้วต่ำลงมานี่อีกนะฮะก็คือพวกไอ้แถวแถวละลายซับอ่ะ
อ๋อ
แล้วต่ำกว่านั้นอีกนะก็
อ๋อเออ
โอเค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 
นู่นเลยน้ำหลวง
น้ำหลวง
เออเดี๋ยวพอพูดถึงเรื่องซอยละลายซับก่อน
อ้าว
ยังยังแค้นไม่หาย คือตอนนั้นน้องแดงจัดรายการอยู่ที่ทางเอเชียอัปเดตเนี่ยนะครับก็ไป
อ่า
อ่า
ถ่ายไปถ่ายทำ
อืม
เออ
เสร็จยังแค้นไม่หายระหว่างนี้เราก็คือเราก็ไปหาเรื่องกันแหละค่ะคุณพี่
อืม
เสร็จ อีพวกนี้มันก็คงจะเห็นรังสีอำมหิตของน้องมันแดงเรา
เออเออ
อืม
ก็เดินไปโอ้ยใส่เสื้อสีแดงก็เดินไปชิมนู่นชิมนี่
อืมอืมอืม
อืม
เสร็จมันก็คงจะเห็นรังสีอำมหิตของน้องมันแดงมันก็ไม่กล้าด่า
อืม อืม
แต่มันไปด่ากับตากล้องแล้วอีตากล้องนะก็เดินไปตะไคร้แล้ว
อืม อืมเพิ่งมาบอก
เพิ่งมาบอก
แล้วก็แล้วไปแต่คราวนี้ไอ้ชนชั้นของของของหน้ากากเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันมีผลไงท่านผู้ชมฮะ
บอกว่า
มันมีผล
มันถึงชั้นต่ำสุดเพื่อโฟมมาตัด
คือชั้นต่ำสุดเนี่ยก็คือเขาเขามองเขามองอย่างนี้ไอ้ชั้นสูงเนี่ย
โอ๊ย
มันเป็นชั้นที่ยอมรับใช้พรรคประชาธิปัตย์
ใช่
รับใช้พรรคประชาธิปัตย์จากสุดยิ่งที่มาตัวเพราะว่าอย่างลุงแคน
ใช่ เออ
นะอย่างไอ้วรากร
แน่นอน อ่า
อ่า
เจไดเนี่ยนี่เจไดกับวรากรตัวเดียวกัน
ก็ปรมาใจที่เขาไปโพสต์ไปให้สัมภาษณ์เนี่ยนะพี่บอกว่าเขาไม่เข้าแล้วห้องพันทิพย์ราชดำเนินไปเข้าห้องไปเข้าห้องเสรีไทยมีแต่คนฉลาดฉลาด
อ่าตัวเดียวกัน อืม อ่า เสรีไทย อืม เนี่ยคือคนพวกนี้เนี่ยเขาจะรับใช้พรรคประชาธิปัตย์นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยตอนเนี้ยประชาธิปัตย์ กำลังคิดว่าจะเอาคนชั้นกลางในกรุงเทพ
ครับ
ที่คนในรั้วบ้านโดยคาดหวังว่า
อืม อืม
เมื่อเปิดเวทีผ่าความจริงออกจากปากหมาอะไรทำนองเนี้ยนะเอาเข้ามาเล่นปั๊บเนี่ยนะคนชั้นกลางจะออกมารุมแต่ติดตรงที่ว่าชนชั้นกลางรังเกียจ
อืม เวทีผ่าหมา
หมาที่สนามหลวง
อืม
ก็เลยเขี่ย
อ๋อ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 
เลยตอนไม่ต้องเขี่ยทิ้ง
มิน่าล่ะถึงไม่ได้ตังค์
แล้วเสร็จแล้วไม่ใช่ไม่ใช่แค่นั้นนะก็อย่างที่บอกนะฮะคือวันที่แคนพูดบอกว่าม็อบชัยวัฒน์เนี่ยเหมือนสุนัขนอนข้างถนนเหมือนหมานอนข้างถนนเนี่ยก็เลยพูดวันนั้นเนี่ยพูดกับอาจารย์สุชาญด้วยว่าถ้าหากว่ากทม
อืม
จัดการกับม็อบที่สนามหลวงเมื่อไหร่
อืม
จะเชื่อว่าเข้าแผนพรรคประชาธิปัตย์ทันที
ครับ
ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า
อืม
น้ำ ให้ไม่ให้แล้ว
อ๋อ
รถส้วมถอยออกไปแล้ว
เออพี่
ทีก็อือกลางน้ำหลวงดิ
พี่แต่ว่านะคือไอ้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฝันฝันขนาดไอ้ม็อบหน้ากากวีเนี่ย
อ่า อืม
เออ
คือมันเป็นม็อบที่ต้องการที่จะดึงไอ้พวกกระแสชนชั้นกลางเนี่ย
อ่าใช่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 
ออกมา แต่
แล้วแต่อะไรแต่ชนชั้นกลางในกรุงเทพไม่ใช่ชนชั้นกลางในกรุงเทพคนชั้นกลางในกรุงเทพคือคนในรั้วบ้าน
สันดาน พี่เดี๋ยวพี่
ไม่ออกจากบ้านครับ
พี่ต้องเข้าใจว่าไอ้คนพวกนี้มันเป็นพวกสุขนิย
อ่า อ่าใช่ไม่ออกจากบ้าน
ม คือโอ้ยโอ้ยไอ้เพจวีวอไซแลนด์นี่นะครับเปิดเข้าไปดูไลค์กันเป็นแสน
อ่า อะไรเสร็จแล้วอยู่ทีวีดูบ้านไหนไหนบูสกายอยู่นะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะ เอส เอ็ม เอส ใส่เข้าไป
พี่อีซอยบ้านผมในซอยสวนพลูอยู่ในดงของพวกสลิ่มเลยนะพี่นะ
อ่า อ่าไปไหม
ขนาดว่าไปชุมนุมที่สวนลุมลุมพินีฮอลล์เนี่ยนะคะ
อืม อ่าใกล้ๆนั่นนะ
มันยังไม่ไปเลยค่ะ
นี่ฮะ
ชุมนุมในห้องแอร์
นี่คือคน เป็นนิสัยของชนชั้นกลางในกรุงเทพ
มันเป็นพวกสุขนิยม
ซึ่งตรงเนี้ยต้องยอมรับแล้วครับว่าสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย คาดการผิด
ไม่ผมประเมินให้ฟังนะอันนี้ประเมินหลักชนชั้นเลย
อ่า ครับผมครับ
คนชั้นกลางเนี่ยเป็นคนที่หล่อแหละ
อืม อืม
นะแล้วก็เปลี่ยนข้างไปนะคือคือมักจะมักจะเออใช่นะ
เราแหละคืออะไรก็ได้สวิงไปสวิงมา อืม
เออวันนี้ไปทางนี้วันนี้ไปทางนี้เนี่ยนะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการพึ่งชนชั้นกลางเนี่ย
ครับ
คุณไม่มีทางทำอะไรสำเร็จ
อืม
อืม
เนี่ยอย่างที่เต้พูดเมื่อกี้เนี่ยนะอุ้ยไม่ไม่ดูแล้วไอ้เพราะพันทิพย์จะไม่อยู่เสรีไทย
อืม
แล้วคุณไม่รู้เลยแล้วว่าไอ้เสรีไทยเนี่ยคือไอ้พวกที่มัน
อืม
ที่มันอยู่ในพันทิป
อยู่พันทิพย์ไม่ได้โดนเขาก็ไล่ออกไปนะฮะ
อ่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไล่ออกไปแล้วเพราะทุกคนเนี่ยเป็นเสื้อแดงหมด
อ่า อืม
ลุมถล่มไอ้พวกเสรีไทยมันก็เลยอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
เออใช่
คือ
อืม
มันก็ย้ายไป
คือตาลุงแคนเนี่ย
ออ
กูตอนแรกไปเปิด V Open Mind
อืม
กูตั้งชื่อจำได้ใช่ไหมพี่
อ่า
V เราก็บอกเออโอ
ใช่
V Open Mind เดี๋ยวไปเล่นเออโพสอะไรนิดนึง
อืม อืม ลบ
มันลบ
<laughs> บล็อก
โอเพนไมล์ของเตี่ยมันเหรอ
คือมันพี่จำได้ใช่ไหมมันจะมี
ใช่
V Open Mind อ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
เออเราก็ตามไปเล่นโพสอะไรนิดนึงมันบล็อกและไอ้พวกสังคมชั้นกลางเนี่ยนะ
เออ
อืม
มันเป็นพว กสุขนิยม
อ่า
อืม
คือมันไม่สนใจอะไรหรอกชีวิตของพวกมันนะมันก็แค่เฮไหนเฮนั่นไม่ได้มี
เออ
อืม
ความรู้ความเข้าใจทางการเมือง
อืม
อ่าเนี่ย
ก็ปล่อยมันไปเถอะ
ก็คราวนี้พอมาถึงในกรณีของเมื่อวิเคราะห์โดยรวมของ
อืมอืมอืม
กรณีกลุ่ม กลุ่มม็อบ
อืม
ที่เรียกว่ากลุ่มฟืนเปียกแล้วกัน
อะไรนะ
อืม
กลุ่มฟืนเปียก
อืม
คือ
นะเพราะว่าเขาเขาระดม
ก็จุดไม่ติด
พี่
เขาระดมมาตั้งแต่
อืม
กี่เดือนมาแล้วตั้งแต่
ตั้งแต่ทันพฤศจิกาไม่ใช่ตั้งแต่
ตั้งแต่มีนา กุมภามีนาแล้วนะ
พฤศจิพฤศจิกาปีที่ตั้งแต่ม็อบแช่แข็งอ่ะพี่มันก็ม็อบอันเดียวกันนั่นแหละซุมเดียวกัน
ก็ อันนี้อันนี้มันมาจากโน่น
ฮะ
มาจากศรีสะเกษมาจากตั้งหลักที่นั้นเลย
ฮะฮะเขาเริ่มจากตรงนั้น
มาจากเขาพระวิหาร
อ่ะ
ก็โดนไล่ตีกระบาลมาเพราะว่าไป
แต่ว่า
อ่า
ทำให้ชาวบ้านเขาเจ็บตัวมาโดน
อ่า
และคือไอ้ม็อบอันเนี้ยนะคือคือไอ้ม็อบสนามหลวงเนี่ยคือไป
เขมรยิงเอาอ่ะ เออ
อืม
หลอกประชาชนในต่าง
อืม
อ่า
โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยว่ารัฐจะให้รัฐบาลจะให้ตังค์ให้มานัดมารวมกันในคดีคอมมิวนิสต์
อ่าใช่ อืม อืม
ใช่ใช่
สองแสน
ก็ที่ตอนนี้มีข่าวออกมาแล้วจะมาข่มขู่รัฐบาลจะขอสองร้อยหกสิบสี่ล้าน
ใช่ เออเออ เออใช่ใช่
เพื่อไปจ่ายที่เหลือที่
ฮะให้พวกที่นั่นน่ะ
ที่
อืม
องคมนตรีสุริจุลานนท์
อืม
ไปสัญญิงสัญญากับพวกเขาไว้
อืมอืม
ว่าจะให้รายละ
อืมอืม
แสนสองบ้างสองแสนห้าบ้าง
อืมอืม
ประมาณที่คือสองแสนกว่าบาทนี่แหละครับ
ครับ
เนี่ยคือคือ
พี่
อืม
มันแล้วแต่คนไง
อืม
นะครับแล้วก็มีสำคัญก็คือจะให้ที่อีกยี่สิบห้าไร่
ครับ อืม
แล้วจะไป
รับปากไปแล้ว
พี่แล้วจะไปให้ตรงไหนอ่ะ
ไม่ทราบเขาจะเที่ยงอีกมั้งไปแบ่งแบ่งกันไปแล้วกัน
อืม ไม่ก็คือไอ้ม็อบอันเนี้ยคือมันมีที่ม็อบสนามหลวงส่วนหนึ่งก็คือมาจากมาจากไปหลอกลวงเขามาแบบนี้
อ่า ก็ตรงนี้แหละ อืมไปหลอกตรงนี้แหละครับนะนี่ก็คือสิ่งที่มัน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 เกิดขึ้นมา
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยนะคนที่ที่ไปเนี่ยแล้วรู้รู้เนี่ยนะ
กับ
เขาก็บอกบอกว่าให้กลับบ้านกันไปเถอะนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ประเด็นที่เราที่เข้ามาจัดกันเนี่ยมันเป็นเรื่องหลอกลวงอย่างที่คุณอย่างที่คุณมดแดงว่าทุกอย่าง
อืม อืมครับ ใช่
แล้วยังไม่พอคือไม่ได้ตังค์ด้วยอ่ะ
อืม
อ่า
มันมีการอมอ่ะเท่าที่เรารู้มามันมีการว่าอมกันไปอมกันมา
ก็มันมันมัน ก็อย่างน้อยมันมีเด็กแฝดสองคนที่ใส่หน้ากากลิงมาบอกว่าเมื่อก่อนนะ
เออ
happy แรกๆนะวันสองวันแรกแต่ตอนนี้ต้องหาขยะกิน
อืมอืม ก็คือเขาไม่เลี้ยงข้าวแล้วอ่ะ
คือพี่ พี่อย่าว่าแต่ที่
เออ
สนามหลวงเลยค่ะที่พัทยาเนี่ยนะคะคุณพี่ค่ะ
อ๋อเหรอมีอะไร
เออ
น้องแมดงก็ได้ข่าวอะค่ะไอ้ม็อบหน้ากากขาวเนี่ยนะคะ
อืม
โดนทิ้งเหรอ
ต้นต้นทุนไปพันหนึ่ง
อ่าเหลือเท่าไหร่
อืม
มันเหลือมันเหลือถึงปลายทางสามร้อย
อ้าวก็คุ้มแล้วไง คือไอ้คนที่เอาไปเนี่ยประเมินไงฮะเริ่มต้นนับเลย บ่ายสองโมงมายืนรออย่าเพิ่งใส่หน้ากาก
เออ อ่า
อยู่เซเว่นป่ะเซเซเว่นเซนเซเว่นเซน
เซเว่นเซเว่นเส้น
เส้นอ่
เออในเซเว่นเซน
อย่าถึงทำอะไรทั้งสิ้นมาซุบซิบซิบมันก่อน
า อ่า
พอสี่โมงมายืนดูที่ว่าฝ่ายเสื้อแดงมันทำอะไรกัน
อืม
อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้น
เออใช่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 
พอห้าโมงปั๊บเอาหน้ากากมาใส่เลย พอเสร็จแล้วด่ามาสักพักหนึ่ง
พี่ด่าขี้ข้าทักษิณขี้ข้าทักษิณขี้ข้าทักษิณแล้ว
action อ่าคิก้าทักษิณเนอะคิก้าทักษิณ พอเสร็จหกโมงเพลงชาติมาปั๊บร้องเพลงชาติเสร็จเอ้ยกลับบ้านไปใครบ้านมัน
ไม่คือคือ
โอ้ยมันทำงานได้รายรายได้ดีนะ
กี่ชั่วโมงเต้สามร้อยอ่ะ
หนึ่งชั่วโมงสามร้อยอ่ะนี่เดี๋ยวนี้ค่าแรงขั้นต่ำ
กี่ชั่วโมง บ่ายสอง บ่ายสองบ่ายสามสี่ห้าหก
ไม่ไอตอนที่มันยังไม่ใส่หน้ากากผมถือว่ายังไม่ได้ทำงาน
ห้าชั่วโมง
อ๋อไม่ได้
อ๋อจะไม่
นะ
ทำงานแค่มารอมา
ทำงานเหรอ
มามารออ่ะอันนี้เหมือนเราไปทำงานนี่มันยัง
รอ
ห้าโมงตอนตอนห้าโมงเย็นนะสิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาไอ้สิบแปดนาฬิกาเนี่ยนี่คือเวลาทำงานอย่างแท้จริง
ไม่เข้าออฟฟิศอ่ะ อืมอืม
คือตอนนั้นประมาณผมผมขึ้นเวทีครั้งแรกที่พัทยาเนี่ยห้าโมงแล้วโอ้ยเหนื่อยเดี๋ยวขอพักกินน้ำก่อนสักพักหนึ่งโอ้ยอยากพูดอีกแล้วห้าโมงสี่ห้าโมงห้าโมงสามสิบขึ้นไปพูดอีกรอบหนึ่งกำลังได้ทิปโอ้ยทิปเยอะแยะมากมายค่ะกล่าวว่าเดี๋ยวกลางคืนเนี่ยที่
อืมอืม เออ หายไปแล้ว อ่า อ่า อ่าจะเอา
พัทยาเดี๋ยวคนจะต้องมาเพราะว่าคนพัทยาเขาจะมาดึกๆใช่ไหมคง
อ่า อ่า อ่า
ใช่ใช่
เราวันนั้นจะต้องได้ทิปสักหมื่นหนึ่งแน่นอนเลยค่ะคุณพี่ขาพอหกโมงอ้าว
อ่า อืม
ไอ้เปรต
หายไปไหนหมดแล้วเนี่ยใช้กำลังโอ๊ยตายแล้ว
ก็บอกแล้วหกโมงเย็น
ใช้กำลังได้เงินได้ทอง
หมดเวลาไม่มีการต่อโอที สามร้อยคุ้มแล้วครับเอาละครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเบรกที่สอง
ทำงานชั่วโมงหนึ่งสามร้อยก็เอาสิ
ครับผมฮะจะเบรกสองเนี่ยคุยกันต่อเบรกที่สามครับเรื่องข้าว
ครับ อืม
คุณณธรรมพักสักครู่ครับ ช่วงที่สามของรายการผ่าแหลนครับช่วงนี้ก็ต้องขอ
business นิดหน่อย
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ
อย่างสุปริยานะครับอันดับแรก
หมวย ขาวสวยหมวยอึ่มกระชับภายในกระชับภายนอกค่ะ
เข้มแข็งแกร่งจะกัดแทบจะกันฟันได้ทุกเสา
ครับ ครับ <laughs> ฟันได้ทุกสมรภูมินะฮะคือสู้รบได้ทุกสมรภูมิ
เอ อ ถือดาบไปที่ไหนฟันได้ทั้งนั้น
อ่าใช่ครับนะก็เทพอมร
ครับผม
ต้องเทพมร
ใช่ไหมส่วนสุปริยานี่ก็ขาวสวยใสกระชับภายในกระชับภายนอกหรือขาวสวยมืออย่างที่เต้ว่านะฮะก็คุณสุปริยาเนี่ย
อืม ครับ
ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้ที่จับ
สนับสนุน
อ๋อ
มือจับมือกับผ่าแหลกมาตั้งแต่วันแรกจน
ใช่ ใช่ใช่
บัดนาวถึงเดี๋ยวนี้
อืม
ถึงจัดนานพี่จัดมานานยังเนี่ย
ก็จริงๆก็มาก่อนหน้ามาตั้งแต่ตอนที่ทำรายการเก่าแล้ว
สักปีหนึ่งได้ไหมรายการผ่าแหลงน่าจะได้แล้วนะเกือบเหยียบเหยียบนะเหยียบเหยียบละ
น่าจะได้แล้วมั้งผมจำไม่ได้แล้ว
อืม
นะกี่เทปก็ไม่รู้ตัวเนี้ย <laughs> นะแต่ก็ขอขอบคุณนะท่านผู้ชมด้วยแล้วก็คุณสุปิยาด้วยนะ
คุณได้ครับ
ที่ให้การสนับสนุน
อืม
แล้วก็เรายินดีมีความแสดงความยินดีนะที่ทางสุปิยาเนี่ยมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยถ้าสินค้า
อืม
ไม่ได้มาตรฐานต้องหลุดหายจากตลาดนี่คือหลักการตลาดทั่วๆไปละ
ใช่ อ่ะหลายเป็นปีแล้วนะเกือบสองปีแล้วนะ
อ่าแต่สุปริยากับเทพมรตอนนี้ยืนอยู่
ฮะอยู่ในตลาดได้อย่างมั่นคงเข้มแข็ง
ท้าทายท้าทายในในธุรกิจ
ครับ
ที่มีการแข่งขันอย่างเต็มที่นะ
อืมอืม
แล้วยืนอยู่ได้นี่ถือว่า
ธุรกิจอาหารเสริมเนี่ยนะ
สุดยอดครับ
ใช
ครับถือว่าได้แข่งขันกัน
่ อ่าถือว่า
ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะ
ไม่ดีจริง
มันหายไปแล้ว
หายไปแล้วนะหรือไม่ต้องเปลี่ยนชื่อหนีไป
อ่าใช่ใช่
นะครับแล้วกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้วันนี้ได้นะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ให้การสนับสนุนสุปริยาและเทพมร
ใช่ครับ
นะครับซึ่งอยู่ได้ด้วยคุณภาพตัวเขาเอง
ครับ
ครับผม
นะครับ
แล้วก็
ส่วนพวกเรานี่มีหน้าที่แค่ว่าชี้ให้ท่านเห็นว่านี่แหละฮะคือผู้สนับสนุนเราเท่านั้นเองจริงๆนะ
ครับ
แล้วก็เชสเต้
ครับ เชสเต้นะฮะของแม่มะนาวนี่แม่มะนาวนี่ก็พยายามเหลือเกินนะในการที่จะเป็นสาวสาวเรียกสาว business
อ่าใช่
นะพยายามทำธุรกิจนะแล้วก็ได้ได้เป็นตัวแทน ของเชสเต้เนี่ย
ครับ
หลักจะเป็นทางการ
อืม
ขออย่างเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการ
อ่าครับผมนะทาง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 ภาคเหนือนะ
อืม ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ยืนยันกับผมมา
อืม
แล้วก็ยืนยันในรายการของแม่มะนาว
อืมเออท่านเป็นดีเจนะครับ
นั่นในที่ทางแปด แปดสิบ
แปดสิบแปดจุดสองห้า
แปดแปดสองสองห้านะตอนช่วงระยะเวลาตอนประมาณห้าทุ่มนั่นแหละ
ครับ
ถึงถึงตีสอง
โอ้เขาจัดเพลงเพราะนะครับ
เปิดเพลงเพราะอู้กับเมืองกา
เออได้
นะเจ้าเดี๋ยวเจ้ามาแล้วฮะ
เออเออ
เจ้าไม่ใช่เจ๊งนะฮะเจ้าเจ้า
แล้วแกก็แล้วแกก็จัดที่ที่ทางภาคเหนือด้วยนะสถานีทางภาคเหนือด้วย
อ่าใช่ครับผมนะก็ถ่ายทอดไปทางนั้น
อืม
แล้วก็แม่มะนาวพูดในรายการบอกว่าเห็นผลตั้งแต่ขวด